เก็บเก็บพี่น้องเก็บ ตัวอย่างงามค่ะ แต่ว่าแห้งแห้งแห้งมากค่ะ เนี่ย ดอกยังสวย อุ้ย คุกเข่าเก็บเลยนะคะทีนี้ พี่เราอยู่ข้างล่าง แห้งแล้วค่ะเนาะ เบิ่งพี่น้องเนี่ย โอ้ย พี่น้อง อย่างงาม พี่แก้มมาพ้อข้างทะเล ยังสวยเลยได จุ่มหนึ่งนี่ละ แต่ว่าอันนี้แห้ง ฮะ สิมาเบิ่งบลูเบอร์รี่ค่ะ เก็บไปโลดนะ พี่น้องเก็บเอาค่ะนะ พี่ค่ะพี่น้อง พี่ค่ะ อยู่ใต้ มันป่านี่มีเห็ดคอนทะเลนพี่น้องจ้า พอได้เก็บ พอได้เก็บ บ่ได้เอามีดมาค่ะ บ่ได้ตัดขาเนาะ นี่อันนี้ค่ะ ที่ข้างล่าง พากันมาเก็บบลูเบอร์รี่ มาพ้อเห็ดพี่น้องเอ้ย ดวงดี ดวงดีมื้อนี้ ได้ทั้งเห็ด ได้ทั้งบลูเบอร์รี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พาพี่น้องมากินข้าวค่ะ อันนี้เป็นป่นเห็ดมันปูค่ะ เตรียมมาป่นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีไข่เจียว เมนูง่ายๆค่ะ ผักเฮาจากสวนค่ะ ผักแพว ใบบัวบก มะเขือ ถั่วพู แล้วก็สลัดเนาะค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มีข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะ กล่องหนึ่งค่ะ มาจ้ะพี่น้อง กินข้าวนำตีค่ะ แซ่บๆนำกันจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องให้รอบหนึ่งค่ะ มาค่ะพี่น้อง กินข้าวนำตีค่ะ นี่เมนูบ้านๆค่ะ มากินนำกันแซ่บๆจ้า อันนี้ก็เป็นเด้อๆดึงๆพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ ตัวจะได้กินหามุมค่ะ ข้าวเหนียวค่ะ วันนี้กินข้าวเหนียวจ้า เด็กๆเฮ็ดพิซซ่าให้กินค่ะ อุกุดบ่ได้ไปโรงเรียนมื้อนี้ วันหยุด ก็เลยเฮ็ดพิซซ่าให้เพิ่น พอดีหมู่มาเล่นนำค่ะ ก็อยู่กันบนบ้านเนาะค่ะเนาะ มาจ้ะ กินนำตีแซ่บๆค่ะ ป่นเห็ดมันปูค่ะพี่น้อง นี่ ตอนเฮ็ดบ่ได้ให้เบิ่งคือเก่าหรอกค่ะ <laughs> เพราะว่าเด็กน้อยมาเล่นนำกันเนาะค่ะเนาะ ตีก็เลยบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง เอามาดูไปโรงเรียนค่ะพี่น้อง อยู่แต่อุกุด แซ่บเด้อค่ะ เมื่อวานตีอันนึ่งเห็ดไอ้มะนาวก็บ่ได้เฮ็ด บ่ได้กินพี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ไข่เจียวค่ะ เสียงแมวหน่อย กินง่ายๆพี่น้อง นี่ค่ะ ถ้วยขึ้นมาพี่น้องเอ้ย แซ่บ ผักของเราเองค่ะ สดๆ เก็บใหม่ๆ คำใหญ่ๆ พี่น้อง เห็ดมันปูเนี่ยค่ะ ถ้ามันเอามาแกง หรือว่าเอามาเฮ็ดซุปจั่งซี้เนาะ แกงรวมนะคะ ค่อยแซ่บ อ่อนมาก หวานๆ พี่น้อง มะเขือเปราะติดจับดอกได้หลายค่ะ มะเขือมีปีกพี่น้องเอ้ย วันนี้อยากติดมือ พี่น้องถามเตรียมมาว่า เห็ดมันปูมาเฮ็ดหยังกินแซ่บ ฝรั่งมันก็จะเอามาเฮ็ดเป็นผัดเนยเนาะค่ะ เอามาเฮ็ดซอส น้ำซอสพี่น้อง ส่วนตีนะคะ เตรียมมาให้มาเฮ็ดป่นนะคะ แล้วก็ผัดใส่ผัก ถ้ามันแกงเห็ด ถ้าแกงของเขาโดยเฉพาะนะคะ แต่ว่าแต่บ่ค่อยมัก ถ้าเอามารวมกันหลายๆเห็ดนะคะ แซ่บอยู่ ตีมักกินอยู่ เพราะว่าเขาจะมีกลิ่นค่อนข้างจะแฮงเนาะค่ะ กลิ่นเอกลักษณ์ของเขานะคะ เอามาป่นเอามาซุปแซ่บ เพราะเห็ดอันนี้มันค่อนข้างจะเป็นเส้นเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่คนมักคือเก่าล่ะค่ะ สำหรับตีตีมักแบบนี้พี่น้อง กินจั่งซี้ตีมักกิน มาเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดพาได้กินข้าว ข้าวติดองติดอ่าง ไปเก็บเห็ดกับปานสิไปแล่นมาราธอน <laughs> เห็นเห็ดแล่นตามเอาโลดนะคะ บ่มีการพักเบรกโฆษณาเลยค่ะ <laughs> จะแม่นคัก ผู้ใดมักเก็บเห็ด อันปักตะไคร้ไว้เลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวปีนี้ โอ้ บ่แม่นปีนี้ เดือนนี้ เดือนหน้า บ่แม่นเดือนหน้าดอก พ่อใหญ่กลับมานี่แหละค่ะ เดี๋ยวติพาจัดเต็ม <laughs> พาทัวร์ ให้พาไปป่า หม่องมันหลายๆ พุ้นล่ะค่ะ หม่องดอกใหญ่ๆ เพอเวอร์เพเวคือปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอยากไปเอาแคมปิ้งไปนอนอยู่เด้อค่ะ ไปนอนเก็บเอาเลยพี่น้อง ถ้าเสาร์อาทิตย์เนาะ เด็กน้อยไปนำ แต่พ่อใหญ่บอกดีว่ามีออเดอร์บลูเบอร์รี่อยู่ค่ะ อาจจะได้เก็บเห็ดนำเก็บบลูเบอร์รี่ไปนำพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งก่อนค่ะว่าบลูเบอร์รี่ทางบ้านตีมันจะหลายปานใดเนาะ ถ้ามันบ่หลายก็ต้องไปทางอื่น เก็บให้ออเดอร์เขาเจ้าค่ะ คือแซ่บเห็ดเนาะ แจ่วเห็ดเนาะค่ะเนาะ ที่เอาไปคั่วเอาเด้อค่ะ คั่วมันแห้ง คั่วนะ ใส่กับพริกกับหอมนี่แหละค่ะ คั่วกระเทียม เอาเห็ดลงไปคั่วใส่กัน หยอดน้ำไปหน่อยๆ คั่วจนแห้ง จนน้ำแห้งนะคะ แล้วก็มาตำเนาะ ตัวเห็ดมันได้ดาดกระทะนะคะ มันจะหอม ถ้าเฮาไปลวก เอาไปลวกหรือว่าเฮาไปนึ่ง กลิ่นมันก็จะบ่ค่อยหอมปานใด แต่ว่าความรู้สึกของตีนะ บ่ได้กลิ่นไหม้กระทะค่ะ กินไปนำเว้าไปนำนำพี่น้องเนาะ อย่าซ่าตีเด้อค่ะ เฮ็ดหยังโลกเอกเลกตีก็ได้ มันมีความเรียบร้อยแล้วค่ะ เฮ็ดคือเจ้าของนี่แหละพี่น้องเอ้ย อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย มาเร็วไปเร็ว <laughs> ฟ้าวกินฟ้าวไปพี่น้อง ผักไผ่ผักแพวนี่จะเอาก้านไปเสียบพี่น้อง เสียบให้เขาแตกก่อน เอาคำสุดท้ายพี่น้อง แซ่บๆ กันค่ะ ว่าตีขอตัวไปนะคะเนาะ อิ่มจ้ะ ไปจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ตีพามากินส่ำนี้นะคะเนาะ ตีขอตัวไปก่อนนะคะ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ตีด้วยค่ะ คลิปนี้ขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ